สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูมะม่วงอกร่องสุกครับ เดี๋ยวเราจะไปทำข้าวเหนียวมูนกัน แต่ดูลักษณะอกร่องผมมันเป็นอกร่องเขียวครับ เดี๋ยวเราดูกันเลย แก่ละ สุกคาต้นก็มีครับ ครับ ลักษณะของมัน อกร่องเขียวเนี่ยครับ สีสวยมากที่ไปเก็บใต้ต้นมา เริ่มเหลือง อันนี้สุกคาต้นนะครับ ผมจะพาเพื่อน ไปทำมะม่วงข้าวเหนียวมูนอกร่องกินกันครับ ดูสิว่ารสชาติ มันจะได้ใจผมหรือเปล่า และได้ใจเพื่อนๆไหม เดี๋ยวค่อยดูกันเลยครับ
เราก็จัดแจงเตรียมนึ่งข้าวเหนียวด้วยหม้อนึ่งครับ ง่ายดิ หม้อนึ่ง หม้อตุ๋น หม้ออุ่น ไอขึ้นเลย
เหลืองมากครับ น่ากิน สุกคาต้น
เนี่ยครับ วิธีทำน้ำกะทิของเรา เราก็จะใส่เกลือนิดนึง พอให้มีรสชาติปลาแรมปลาแรม เค็มๆนิดๆ แล้วก็เติมน้ำตาลตามใจชอบของแต่ละคนนะครับ ตอนนี้ข้าวเหนียวเราก็นึ่งได้ที่แล้วครับ ใส่ใบเตยลงไปเพื่อเอากลิ่นหอม หนึ่งต้น หนึ่งกอครับ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยข้าวเหนียวเรา ใส่ใบเตย น้ำกะทิเราก็มาตักใบเตยใส่ไปอีก เพิ่มรสชาติ เดือดดีครับ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว ทิ้งไว้สักพัก คราวนี้เราก็จะราดทำข้าวเหนียวมูนครับก่อน โดยใส่น้ำกะทิลงไป หลังจากนั้นเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำไม่ยากครับ ทำกินเองที่บ้าน ตามใจปาก อยากได้รสไหนจัดไป ทิ้งไว้สักพักครับ เดี๋ยวมันจะซึมเข้าเนื้อข้าวเหนียว พอดี พอดีกับการกินของเรา เราก็ได้มะม่วงอกร่องเขียวที่ปอกเปลือกพร้อมข้าวเหนียวมูนครับ น้ำกะทิ พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวคอยดูกันครับว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
มะม่วงอกร่องของผม ลูกน่ากินมาก ข้าวเหนียวมูน กะทิครับ เราก็จะราด กะทิลงไป ตามใจชอบ กลิ่นหอมของกะทิกับใบเตย หอมมากครับ แล้วก็จะใส่ด้วยมะม่วงอกร่อง ชิ้นโตๆ เรามาลองชิมกันดูครับ กินข้าวเหนียวมูนก่อน สดน้ำกะทิครับกลิ่นหอมมาก คราวนี้ เราก็จะมาลอง เนื้อมะม่วงอกร่องเราดู หวานเย็น หวานเย็นชื่นใจครับอกร่องเราอกร่องเขียว กินกับข้าวเหนียวมูน กะทิใบเตยครับ ของหวาน ของหวานก่อนนอนครับ หอมมาก อร่อย จะให้ได้รสชาติมะม่วงจริงๆ ต้องกัดกิน น้ำมะม่วงออก กลิ่นหอม มาครับเพื่อนๆยังมีอีกเยอะ ข้าวเหนียวยังมีอีกเป็น หม้อๆครับแม่บ้านทำไว้ให้ ไว้จัดกินหลายเวลาอยู่ ถ้าเรากินแบบเนี้ยมันจะได้รสชาติอีกแบบหนึ่งเหมือนแทะแกนครับ แทะแกนมะม่วงแล้วดูด ได้รสชาติของ มะม่วงจริงๆ แค่สองลูก แล้วก็ข้าวเหนียวอีกถ้วยนึง น้ำกะทิผมเพิ่งใส่ไปแค่ไม่ถึงครึ่งแก้วครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับ แม่บ้านจัดให้ ครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจในการกินข้าวเหนียวมูนน้ำกะทิใบเตย มะม่วงอกร่องเขียวของผม ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ผมมีคลิปใหม่ๆที่ทำกินเองที่บ้าน แล้วก็อร่อยด้วยครับ ขอบคุณครับ